สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวัน รถก็กำลังจะมาเพาะผักนะ ผักไทยค่ะ เป็นเมล็ดพริกจินดาแดงที่รถเก็บไว้เนี่ยนะ ก็พอดีจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายท่านถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะ ก็คือเรื่องของคุณปู่คุณย่า ที่ถามมาบอกว่าทำไมพักหลังเนี่ยไม่เห็นคุณปู่คุณย่าในคลิปเลย ไม่เห็นทำคลิปเลย เป็นอะไรกันหรือเปล่า นานมากไม่เจอเลย ทะเลาะกันหรือเปล่า หรือประมาณแบบอะไรสักอย่างแล้วก็นะ ก็บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับท่านนะคะ ยังปกติเหมือนเดิม เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ไม่กล้ามีปัญหาอะไรกับท่านนะคะ เพราะว่าเป็นพ่อผัวแม่ผัวที่เลิศประเสริฐศรีมาก เราไม่กล้าไปมีปัญหาอะไรกับท่านแน่นอนค่ะนะ ที่ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำคลิปนี่ก็มันก็เป็นมาจากสาเหตุตั้งแต่ตอนนู้นนะคะ ตั้งแต่ช่วงหลังปีใหม่มานะ ที่รถไม่สบาย รถก็ไม่ได้ทำคลิปมาทั้งเดือนเลยนะ จะคนที่ติดตามรถจริงๆจะจะสังเกตว่าเดือนทั้งเดือนนี้รถไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เพิ่งจะมาลงพักหลังแล้วก็พักหลังเนี่ยมันก็เป็นช่วงของโควิดที่ทางบ้านรถอะค่ะเขาล็อกดาวน์กันอีกรอบนึง ก็คือเอ่อต้องอยู่บ้านใครบ้านมัน เพราะโดยปกติเนี่ยวันอาทิตย์จะรถก็จะไปกินข้าวกันที่บ้านคุณปู่คุณย่าใช่ปะ ก็เลยต้องงดตรงนี้ไปด้วย ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เห็นในบรรยากาศที่แบบว่าไปบ้านคุณปู่คุณย่าไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้ว <coughs> มันก็เป็นช่วงที่เราไม่สบายใช่ไหม รถไออะค่ะ ตอนนั้นที่ไอมากเงี้ย ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ท่านก็ไม่ได้มาที่นี่ด้วย แล้วพอหายขึ้นมาเนี่ย ไอ้ความที่เราเรากังวลเรื่องการปลูกผักปลูกอะไรด้วย รถก็เลยยุ่งวุ่นวายกับการปลูกผักพอท่านมาดูแลลูซี่ให้เนี่ย เอ่อ เราก็เลยไม่มีเวลามาทำคลิปอะค่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งอะไรด้วย เราก็ไปถางหญ้าทำอะไร คือเราต้องลงมือทำเองหมดนะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรเลย แล้วค่ะ แล้วพอจังหวะที่แบบว่า อย่างสมมุติว่ารถกำลังทำอย่างเงี้ย ทำงานอยู่เงี้ย ท่านก็มาใช่ป่ะ พอท่านมารถก็ไม่ได้หยิบกล้องอะค่ะ คือมือมันเลอะมันอะไรก็เลยไม่ได้หยิบกล้องถ่ายไม่ได้ทำอะไร จริงอะบอกตรงว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเราเราอยู่อย่างเงี้ย เราเราไม่ได้มี เรื่องอะไรที่ต้องไปทะเลาะกันนะคะนะ มันมันไม่มีสาเหตุอะไรที่ต้องให้เราทะเลาะกันนะคะ เพียงแต่ว่ารถอะ ไม่ว่างที่จะทำคลิปเท่านั้นเอง เราก็มัวแต่ทำโน่นทำนี่หยิบจับโน่นนี่แล้วพอดีแบบ อ่าอย่างวันนั้นอะอะไรคะลูก ขอบคุณอะอืมอืม อย่างวันนั้นนะที่ท่านมาใช่ไหม มันก็ดึกแล้วรถก็กำลังเด็ดอ่าไอไอใบผักแพ้วอยู่ใช่ปะเด็ดใบผักแพ้วเพื่อที่จะเอามาจุ่มน้ำลูซี่เขาก็รถก็บอกว่าเออลูซี่วิ่งไปหาปู่ย่าดิลูซี่เขาก็รีบวิ่งไปนะจริงๆอะตอนนั้นน่ะอยากจะหยิบกล้องมาถ่ายด้วยซ้ำเราก็ถ่ายไม่ทันนะอะไรอย่างเงี้ยมันมัน มันเป็นจังหวะช่วงอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวรอรอให้ท่านมาเดี๋ยวรถทำคลิปอยู่แล้วค่ะนะทำคลิปอยู่แล้ว มันก็เอ่อท่านจริงอ่ะท่านแวะมาที่นี่เกือบทุกวันนะคะเกือบทุกวันแวะมาช่วงกลางวันเงี้ย ค่ะอืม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 ช่วงกลางวันแล้วก็มาอยู่แป๊บนึงอะไรเงี้ยมาดูลูซี่ แล้วก็อย่างสมมติว่ารถบอยท่านมาดูลูซี่ให้เนี่ยอ่า ท่านก็จะมา ก็ช่วงนี้ท่านก็เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าพาพาน้องสาวของของแม่มิสเตอร์ค่ะน้องสาวคนสุดท้องของแม่มิสเตอร์นะ ไปหาหมอด้วยก็เป็นจังหวะแล้วมัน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  มันวุ่นวายกันอยู่ตรงนี้ค่ะนะ ก็มาเล่าสู่ให้ฟังนะเพราะว่าหลายท่านถามเข้ามาเยอะมากแล้วก็ยังไม่มีเวลาตอบให้อะไรสิก็นี่แหละค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะไม่ได้ทำคลิปแค่นั้นเองก็ยังปกติเหมือนเดิมถ้า ปลดล็อกดาวน์แล้วอะไรเงี้ยมันก็เข้าสู่ภาวะเดิมนะคะก็จะทำคลิป เวลาท่านมาเราก็จะพยายามถ่ายคลิปให้เยอะก็ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่ถามไถ่เข้ามามีแบบ เป็นห่วงบรรยายหรือว่าอะไรกันอยากดูคลิปปู่กับหลานย่ากับหลานอะไรเงี้ยเยอะๆนะก็เดี๋ยวจะทำให้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ เก่งมากลูกเช็ดปากแม่เช็ดปากเช็ดปาก เช็ดปากแม่ใหม่ดิเช็ดปากแม่ใหม่สิคะ เช็ดปากเช็ดปากเช็ดปากหนูอย่าอ้าปากสิคะ มีคอมเมนต์มานะคะก็การเลี้ยงลูซี่นะเพราะว่ารถยังให้นมลูกนะคะจากเต้าเลยนะ ก็มีมีคอมเมนต์มาประมาณว่าเอ่อเมื่อไหร่จะเลิกให้เต้าสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กโตแล้วนะ แล้วก็บอกประมาณว่า ให้นมลูกเยอะระวังนมจะยานอะไรเงี้ย <laughs> เลิกให้นมได้แล้วจากเต้าเราก็เอามาให้เป็นขวดบีบใส่ขวดให้ประมาณนั้น ก็อย่างที่รถบอกนะรถไม่ได้ซีเรียสนะคะไม่ได้ซีเรียสว่า ร่างกายรถมันจะขนาดไหนเนี่ยอะไรยังไงนะเพราะว่าตอนนี้รถก็สี่สิบกว่าละสี่สิบห้า ถึงรถจะจะมันจะยานนะก็ ก็ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร จะห้าสิบอยู่แล้ว รถ รถเข้าใจสังขารตัวรถนะ คือรถอยากจะให้นมลูซี่เขาไปจนกว่า จนกว่าเรา เราจะทำให้ได้เท่านั้นเองค่ะ อาจจะสามขวบสี่ขวบ อาจจะให้เขา แต่ตอนเนี้ยก็คือกะไว้ว่าประมาณสักสองขวบให้เขาจากเต้า เขาจะได้แข็งแรง เขาจะได้ เอ่อ มีภูมิคุ้มกันในร่างกายของเขา และอีกอย่างหนึ่งคือรถอะเป็นแม่บ้านเต็มตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ อยู่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันก็จะเสียเวลาไหมให้เต้านมลูกประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ไม่เสียเวลาค่ะ รถถือว่ามัน มัน มันคือการผ่อนคลาย มันคือความสุขที่เราให้กับลูกเราได้นะคะ ก็ อ่า เรา เรา เราสามารถรับรู้กับเขาตรงนี้อะค่ะ เวลาลูซี่จะร้องกินนม ลูซี่จะ <coughs> อ่า หิวนมอะไรเงี้ย เราก็ให้เขาได้ตลอด มัน มันไม่ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ อ่า ขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ว่า เออ เป็นห่วง แล้วเข้าใจค่ะ แล้วเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็จะขอพูดให้ฟังนะคะ ว่ารถ รถ เอ่อ สะดวกตรงนี้ สะดวกแบบนี้นะคะ